ธุระเสร็จแล้ว ขึ้นเนาะ เมื่อกี้เราเราลงมาด้านโน้น ด้านลงเอาลงมา อันนั้นคือทางลงมา อันนั้นคือทางลง ทางนู้นทางลงมา เราก็เดินมาเนี่ย เดินมาเนี่ยครับ แล้วก็มาออกตรงนี้ เนี่ยทางออก โอ้เสียงโอนอัวมากครับ โอนอัวจริงๆเลยมันเป็นกรุ๊ปทัวร์ของเขา นะครับ มันเป็นกรุ๊ปทัวร์ของเขานี่ไงแผนผัง เมื่อก่อนเป็นยังไง มันจะเป็นแผนแผนผังครับ ไปเราขึ้นเลย เราไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์ เรามันกรุ๊ปกรุ๊ป ไปขึ้น ขึ้นไปแม่ใหญ่ถือกระตามาแต่ไห้บ่ ลึกอยู่นะ เป็นกรุ๊ปทัวร์ของเขามาทัวร์ เราไม่ใช่กรุ๊ปทัวร์เรามัน มันกรุ๊ปกรุ๊ป นี่มาแล้ว อันนี้บริเวณด้านในสนามหลวง อ๋อ อันนี้บริเวณด้านในสนามหลวง บริเวณด้านในสนามหลวง มาโผล่ด้านในเลยเลย มาแล้วเดินออก
อุ้ยโง่ไม่โง่ไม่ได้ฟัง
อีกาด้วย นี่กระรอกกระรอกกระรอก กระรอกกระรอก กระรอกกระรอก กระรอก ตัวเบลอเลย กลุ่มทัวร์เยอะแยะนะ ไม่ทันมันล้อ มันเร็ว เยอะจัง กลับมาใหม่ กลับมาใหม่กลับมาใหม่ย้อนกลับมา ขึ้นผิดด้านมันเลยแก โอ้โห ดูดีครับ ขึ้นมาแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้เข้าผิด ไปนู่นเลยลงอุโมงค์ อุโมงค์ตัวนี้ อุโมงค์ตัวนี้มันลอดไปนู่นเลย นู่นเลยนะ โอ้เหนื่อยมาก ดูดินักท่องเที่ยว โอ้เยอะมาก เหนื่อย ไป เดินไปนู่นท่าเรือมหาราช เหนื่อย เสียงหอบเลย เสียงหอบเลยนะ คนเยอะจริง อ๋อมาขึ้นด้านนี้ก็ได้ แต่ว่าเราไม่รู้ ถ่ายรูปก็ไม่ได้นะครับ ทหาร เฝ้า โอ้เหนื่อย ชมกันยาวๆไปเลย เหนื่อยมาก ตัวนี้มันคืออะไร อ๋อทางลงเหมือนกันแต่ว่าปิด นี่ครับ กำกำ เหนื่อยมากเลยโอ้ขายน้ำ เขาขายน้ำขายดีมาก ออกมาจากวัดพระแก้วนะ นี่ก็ออกมาจากด้านในวัดพระแก้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปนะ นี่คือออกมาแล้วนะครับ
แล้วจอดรถตรงไหน ไอ้ทิศ
คนเยอะจริงโอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากมองมาตะวันพระแก้ว ให้ดูครับ โอ้เยอะมาก นั่นจะเป็นร้านขายน้ำ เยอะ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  ไปท่าเรือมหาราช มันจะมีท่าเรือให้เราข้ามไปวัดอรุณ เนาะ รถตุกๆเยอะจัง ห้ามข้าม ถนน ให้ลงอุโมงค์ ลงได้เหรอ มันแล้วแต่เนาะ แล้วแต่เราจะใช้ ให้เราลงอุโมงค์แต่ว่าไม่บันไดเลื่อนมันใช้ไม่ได้ อันนี้พูดความจริงนะครับไม่ใช่ อ๋อเดินข้ามไปโน้น รถเมล์เยอะจัง มักซีดาหลายจัง ฝรั่ง เยอะมาก ฝรั่งเยอะจัง ไปข้ามก่อน ข้ามมาแล้วไปท่าเรือกัน ใช่ท่าเรือไหม เราไปท่าเรือกันครับ เราจะข้ามไปวัดอรุณ อ๋อนี่ไง เมื่อกี้บอกว่าให้ลงอุโมงค์ มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ เขาจะไม่ให้เราเดินข้ามถนนไงกลัว กลัวรถชนไง นี่ไง อุโมงค์ เหนื่อยมากเลย ช้างช้างน้องเคยได้เห็นช้างหรือเปล่า นี่ไง อุโมงค์ไง อุโมงค์มหาราช ท่าเรือโดยสารท่าช้างอ๋อ ข้ามไปวัดอรุณได้ไหม ดูก่อนว่าเราจะไปไหมวัดอรุณ นี่ไงเรืออันนั้นนะ เรือโอ้โหเรือเยอะมากเลย ทำไมเรือเรือเรือเยอะจัง โอ้เรือเยอะจัง วันอะไรวะทำไมเรือเจอจัง อ๋อมันมีเรือนำเที่ยว แล้วก็เรือโดยสารด้วย ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ เราจะไปนั่งเรือ นำเที่ยวไหมวะ มันต้องเย็นๆเลยเนาะนั่งได้นะวัดนั้น โรงเรียนสตรีวัดระฆังอ๋อวัดระฆังอยู่นี่เนาะ เรือเยอะมากเลย ไป เจอกันครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับนี่อยู่ท่าช้างนะ ท่าช้างท่าช้าง จะข้ามไปทางโน้น บ๊ายบายครับผม